สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ และนี่คือ Incantation ใช่ป่าวะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกม horror หรือเปล่าอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบว่า เนื้อเรื่องเนี่ยคร่าวๆเนี่ยผมไปดูมาย่อๆนะครับ ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับคุณแม่นะครับ ที่ต้องตามหาลูกสาวที่หายไปนะครับ แล้วก็ไปพลัดหลง ไปที่หมู่บ้านที่เกี่ยวกับลัทธิที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปรับชมพร้อมๆกันครับผมไป เอ้ย
噔噔噔，嗯嗯
เด็กน้อยน่ารักจุงเบ
嗯
ย
嗯，
เกี่ยวกับเด็กอีกแล้ว เกมที่แล้วก็เกี่ยวกับเด็ก เกมนี้ก็เล่นกับเด็กอีก
雅雅脸嘟嘟的，好可爱哟！
ทำไมน่ารักอย่างนี้อะลูกรัก
来，兔兔陪你睡觉觉哦。
ไหนดูสิ หลับให้ฝันดีนะ
妈妈爱你哦，
คุณแม่เนี่ย
妈妈会永远
รักลูกมากเลยนะ
永远爱你哦。
และจะรักลูกตลอดไปเลย แชะเข้าให้
石头，
นั่นน่ะ
真古锥呢。
ใช่ลูกสาวคุณหรือเปล่า น่ารักจังเลยนะ
你女儿不见6年了哦，
ลูกของเธอหายไปตั้ง6 ปีแล้วนะ
哦，一定很想她哦。
เธอคงคิดถึงมากเลยละสิ
你那封信哦，
แล้ว
说你女儿在
จดหมายนั้นน่ะบอกว่าลูกสาวของเธออยู่ที่หมู่บ้านเฉินใช่ไหม
陈家村里，但你又不知道是谁寄的，
แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจดหมายนี้ใครเป็นคนส่งมา
无定著是诈骗哦。
เคยคิดไหมว่า บางทีอาจจะมีคนแกล้งคุณก็ได้นะ
啊，你自己跑来，若是揣无吼。
ผมหมายถึงว่าคุณเดินทางมาไกล
我会的，
ฉันจะหาเธอให้เจอ
我会找到的，我一定会找到的。
6 ปีเลยเหรอ นานจัด
对啦对啦，会揣著啦。
ใช่แล้วล่ะยังไงก็ต้องเจอนะ กึ่งกึ่งตึงต้มเรียกทุกหน่วย
พูดอะไรวะเนี่ย
เรียกทุกหน่วย
嗯，
วิทยุอะไรวะ
快到了吗？
嘿啦嘿啦，
เราใกล้ถึงยัง
连咪就到啊。
ใกล้แล้วอีกไม่กี่นาทีเอง โอ้ยสัญญาณไม่ดีเลย ใช้กี่ G เนี่ย 2G
啊，你等一下跟紧我吼，
อุ้ยใครวะ
遐个人拢足闭塞，
อยู่ใกล้ผมเอาไว้นะ ไปถึงที่นั่นแล้วน่ะ
我先帮你问看觅啦。
ต้องระวังคนแถวนั้นเพราะเดี๋ยวผมพูดให้เอง
谢谢，大家都叫我不要再找了，
คนส่วนใหญ่บอกให้ฉันยอมแพ้
真的很谢谢你。
袂啦，
ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ
我
ผมก็มีลูกสาวเหมือนกัน
嘛有查某囝啊，伊哦， <coughs> 毋管按怎，
<coughs> ยังไงก็ตามนะ
为著囡仔，咱啥物代志拢做会出来，
เราทำทุกๆอย่างเลยเพื่อตามหาลูกเธอ
对无？
只要能找到雅雅，
ถ้าฉันเจอมีอาแล้วก็
只要能找到她，
ถ้าฉันหาเธอเจอแล้วก็ เอ้ย
哎，刚刚那个人是不是？
เจออีกแล้ว
啊？什么人？
พูดถึงอะไร เออกระตุกจัด เออ เปะ เอ้ยเจอลุงนั่นหลังรอบอะนะ นี่มัน โค้งร้อยศพ เป็นไรปะ ไอคนขับวะ ลุง
威哥，
อ๋อ ลุงชื่อวิวเหรอ โอ้โห เรียบร้อย เป็นผมผมร้องไห้ไอโฟนแตกอย่างงี้
该死！
พัง พังเลยครับ โอ้โห เมาส์ไวโคตร รูป นี่เป็นรูปของเมียนะครับ เมีย <laughs> แล้วกันนะเมีย นี่เป็นรูปถ่ายของมีอานะครับ 6 ปีไปแล้วนะที่ผ่านมาตั้งแต่มีอาหายตัวไปนะครับ ทุกครั้งที่เห็นเธอเนี่ยกำลังนอนหลับอย่างสงบสุขเนี่ย ใจของฉันเนี่ยก็โหยหาที่อยากจะกอดลูกรักของฉันอีกครั้งเหลือเกิน โอ้ my god อันนี้ยาวจังครับ มีอาจดหมายนั้นน่ะ ต้องหมายถึงลูกแน่ๆเลยใช่ไหม ลูกรู้ไหมว่าแม่เนี่ยไม่เคยหยุดตามหาลูกเลยนะ ลูกสบายดีหรือเปล่าอ่ะ ลูกคิดถึงแม่บ้างไหม แม่น่ะคิดถึงลูกแล้วเป็นห่วงลูกมากเลยนะ ในช่วง6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แม่ทั้งไปหาตำรวจติดโปสเตอร์หาตามหาคนหาย เขียนจดหมายสื่อมวลชนนะครับ และแม่ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากหมอดูเลยนะทำนายดวง แม่ทำทุกวิถีทางเลยที่จะหาลูกให้เจอแต่ก็ไม่พบสักที ทุกคนรอบตัวแม่เนี่ยคิดว่าแม่เนี่ยไม่มีวันพบลูกหรอก แต่แม่รู้ว่าลูกอยู่ที่นั่น รอแม่อยู่ใช่ไหมเมีย แม่จะพาลูกกลับมาเร็วๆนี้นะ แม่สัญญา ขอให้ลูกปลอดภัยนะ จนกระทั่งเนี่ยแม่เนี่ยไปถามเจ้าหน้าที่วิวนะครับไอคนที่ขับรถเมื่อกี้นี้นะ เพิ่งตรวจพบนะครับว่ามีจดหมายนะฉบับนี้ส่งมาในตอกว่ามีอยู่ในหมู่บ้านเฉินนะครับ อยู่ห่างไกลมาก พวกเขาไม่เป็นมิตรกับคนนอกเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยจะต้องมี เจ้าหน้าที่วิวไปด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจวิวเนี่ยเป็นคนดีมากเลย เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นมาแล้วนะประมาณ 30 กว่าปีละ แต่เขาก็เชื่อว่าแม่เนี่ยจะตามหาลูกให้เจอถ้ายังหาต่อไป แม้ว่าเขาเนี่ยจะยุ่งกับงานสักแค่ไหนแล้วก็ดูแลลูกสาวไปพร้อมๆกัน แต่เขาก็ยังเต็มใจที่จะขับรถพาฉันเนี่ย มาที่บนภูเขาเพื่อที่จะมาตามหาลูกนะ นี่กระเป๋า inventory โอเค
威哥，你在吗？
ลุงอยู่ไหน ลุงไม่อยู่ กดแท็บเพื่อดู โอเคเราดูไปแล้วเมื่อกี้ไง เดี๋ยวนะ อันนี้เราดูได้ปะจดหมายนะ ดูได้ จดหมายนิรนามนะครับ เป็นจดหมายที่ไม่รู้ว่าใครส่งมา จดหมายนี้เนี่ยอาจจะเป็นเบาะแส ที่จะบ่งชี้ไปถึงที่อยู่ของมีอาก็ได้นะครับ ระบุไปว่ามีเด็กคนหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆกับถนนชีโคชูเลียนอะไรนะ บังเอิญไปได้ยินมาตามคนในท้องถิ่นนะครับ ว่าพบเจอเธอเมื่อหลายปีก่อน สภาพเธอเนี่ยผิวหนังของเธอเนี่ยมีแผลผุพองเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อาการของเธอดูแย่มากเกือบตายเลย น่าอาจจะเป็นเด็กที่เรากำลังตามหาอยู่ก็ได้ นี่รูปน้อง โอเคน่าจะหมดแล้วนะอันนี้ ลุงไปไหนอ่ะ ก็ตกมาพร้อมกันไม่ใช่เหรอ ลุงครับวิ่งได้ปะเอ้ยวิ่งได้นี่อะไรเช็คได้เอ้ย อะไรอ่ะ มันคือรูปปั้นตูดิกงอ่านถูกปะวะโดยปกติแล้วเนี่ยรูปปั้นเทพเจ้าแห่งแผ่นดินอะไรเนี่ยจะถูกวางไว้ในวัดที่ใกล้เคียงเพื่อให้ผู้คนมาบูชาอธิษฐาน
怎么会被土地公像卡住？
แล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ล่ะเอ๊ะ ไม่อยู่ด้วยละ
我混了多久？
คือไร ไปทางนี้หรอโอ้โหเดี๋ยวนะ ทางข้างหน้านี่ตันนะครับแล้วทำไมหินผามันตกมาพอดีวะ นี่อะไรอะ ศาลเจ้าเหรอเอ้ยมีเพิ่งจุดเลยนะเนี่ย ใครมาจุดไว้ครับ โอเคยังไม่มืดนะถือว่ายังเย็นๆอยู่นะครับช่วง 4-5 โมงเย็นละอันนี้ เย็นน่าจะไม่ต้องเปิดแอร์นะเพราะว่าเย็นอะไร เฮ้ยไอจุดสมุดเมื่อกี้นี้ที่มันโน้ตนี่คือ save เกมเหรอครับ
有人。
นั่นไง คุณลุงขับรถหรือเปล่า shift เพื่อวิ่งอันนี้รู้แล้ว ลุงครับ รอผมด้วย โอ้ นี่ผมปรับภาพต่ำเล่นแล้วยังกระตุกอีกแหละ ลุง ไปไหนแล้วอ่ะ นี่มันเข้ามาในป่าแล้วนะครับเนี่ย จะไปตามหาลูกสาวมาเกิดอุบัติเหตุก่อนอีกให้ตายเถอะ ทำไมยิ่งเข้ายิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งลึก ลึกเรื่อยๆวิ่งด้วยกันนะวิ่งไม่ได้แล้ว
威哥，
โอ้จะ
等我一下。
อะไรน่ะ เดี๋ยวก่อนรอผมด้วยครับ ลุงรีบเดินไม่รอเลยผมว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจวิวแล้วล่ะ มันอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็ไปได้ <laughs> ทำไมมันยิ่งลึกอย่างนี้เนี่ย มันลึกเรื่อยๆคุณแม่เริ่มหอบแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ รูปปั้น โอ้เจ้า นกก็เอา รูปปั้น เหมือนรูปแบบ รูปปั้นพระเจ้าบูชาอีกแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยลงไปได้ปะลงไปไม่เอ้ยแต่ทางนู้นเหมือนมีทางไปได้นะหรือเปล่า อ้อมไปได้ปะ เดี๋ยวสงสัยต้องไปทางนี้ครับ ตามเกมก่อน ออกนอกลู่นอกทางไม่ได้ เจอเหมือนกระท่อมเล็กๆคืออะไรทำไมมัน drop จังวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะโอเคนี่คืออะไรเฮ้ย บูชาอีกแล้วเอาหัวหมูมาบูชา มีส้มแอปเปิลโอ๊ย เหมือนมาไหว้นะตรงนี้เป็นจุดไหว้เลยนะครับ ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว เอ้ย ใครอ่ะ คุณป้าไหน
阿姨你好。
嘿，你好，嗯，
สวัสดีจ้า
我踮遮遐久啊，拢无看过你呢。
ฉันอยู่ที่นี่มานานมากแล้วอ่ะ
欸，
ไม่เคยเจอเธอมาก่อนเลยนะ
啊你外地来的哦？
คงจะไม่ใช่คนแถวนี้หรอกใช่ไหม
你来遮欲创啥哈？
แล้วเธอมาทำอะไรบนภูเขานี้เนี่ย
啊，查某囝人一个人踮遮，足危险的呢。
ผู้หญิงคนเดียวมาอยู่ที่นี่มันอันตรายมากเลยนะ
我是来这边找人的。
หนู
阿姨，
กำลังตามหาใครสักคนอยู่
你有没有看到一个警察经过这边？
คุณเห็นตำรวจเดินมาแถวๆนี้บ้างหรือเปล่าคะ
无呢，你欲较头前看觅无？
ไม่นะแต่บางทีลองไปดูข้างหน้านี้ไหมเผื่อจะเจอ
哦，我对这里不熟，
พอดีฉันไม่คุ้นทางแถวนี้เลยอ่ะขอโทษนะคะ
阿姨，你可不可以带我去找？
哎哟，
คือพาไปได้ไหม
袂用得啦！我伫遮等阮后生呢，
โทษทีนะจ๊ะ พอดีว่าฉันกำลังรอลูกชายฉันอยู่อ่ะเขาจะมารับฉันแล้วเร็วๆเนี้ย
啊，伊小等下就来带我啦。伊哦，欲带我去山跤蹛呢。
เขาจะพาฉันลงภูเขานี้แหละ
啊，我连欲走啊？
ฉันจะออกเร็วๆนี้แล้วอ่ะ
哦，哎，阿姨，你是这边的人吗？
แล้วคุณโตที่นี่เหรอคะ
伫遮蹛半世人啊，
ฉันอยู่ที่นี่มาครึ่งชีวิตของฉันแล้ว
我毋甘欲走。
ฉันไม่อยากจะไปจริงๆ
毋过哦，阮囝共我讲哦，叫我上好是量早搬走，
แต่ว่าลูกชายฉันเนี่ยบอกว่าถึงเวลาแล้วอ่ะ จะได้สะดวกเวลาดูแลฉันใกล้ๆเมือง
伊伫山跤共我照顾嘛较方便。啊，你若是欲揣人哦，你著继续行啊，
ชีวิตคนเราก็ต้องก้าวไปข้างหน้านะ
头前有人共你斗相共。
ลองไปถามคนข้างหน้าดูเขาน่าจะเตรียมใจช่วยนะ
啊，好，往那边对吗？
อยู่ตรงนู้นเหรอคะ
啊，对对对对对，啊，你直直行就会看著啦。
ใช่แล้วจ้า ตรงไปก็จะเห็นบ้านนะ
好，谢谢阿姨。
ชิเชียครับขอบคุณนะครับป้า
爱较细腻的哦。
อาริกาโต เดี๋ยวคนละภาค แล้วมาอยู่ตรงนี้คนเดียวโดดๆแล้วเราก็มาคุยอย่างนี้เนี่ยนะมันจะไม่แปลกไปหน่อยเลย ฮะ มันจะข้างหน้าจะมีคนช่วยเราได้จริงเหรอ เอ๊ะแล้วเขาก็ไม่ตามเรามานะ เขารออยู่นั้นโอเค เดินมาดูได้แล้วปะไม่ได้นะ โห ไป ไหนดูสิมีอีกกระท่อมหนึ่งตรงนี้ครับ มีอะไรในนี้ไม่มีนะ โล่งโจ้งโล่งเปล่าครับนี่ไง เจอใกล้ๆแล้ว โหไปดีกว่า ก่อนที่มันจะมืดเดี๋ยวไม่เห็นอะไรไม่มีไฟฉายด้วย นี่ปะ นี่ทางกำแพง ข้างหน้ามีอะไรไหม ไม่มีเลยนะครับ คราวนี้ครับ ไป มันเริ่มมืดแล้วหรือเปล่าทำไมรู้สึก มันเริ่มจะแบบ6 โมงเย็น ยังไงเจอไอ้ลุงทีไรแม่งกระตุกตลอดโหลดลุง ลุงจะทำให้ผมคอมอะไรวะคอมพังได้นะครับลุง รอผมด้วยสิครับ เสียงแบบหอบมาก นี่อ่านว่าอะไรอะ พื้นที่ส่วนตัวห้ามเข้า ก้มไปตรงนี้เหรอ เดี๋ยวอย่าพึ่ง ขอดูฝั่งขวาก่อน มีอะไรปะไม่มีแล้วนะ โอเค ต้องไปทางนี้ฮะ ไปก็ไปวะ เพราะไม่มีทางอื่นแล้ว เสียงอะไรอะ ใครมาท้องร้องแถวนี้ ไม่ใช่ท้องผมหรือท้องผมวะ อะไรอะ ทำไมมีเชือกตรงนี้ ใครมาทำอะไรซักผ้าหรือเปล่าอาจจะตากผ้าพันคออะไรเงี้ย คิดในแง่ดีเข้าไว้ครับกระตุกเลย โอ้ย อย่ากระตุกสิ ฮัลโหลเฮ้ยเจอจริง เจอจริง เจอบ้านจริง
万一是进去了吗？
เขาเข้าไปข้างในหรือเปล่า
进去问问看好了。
เราควรเข้าไปโอ้โหแม่งซับไปไวอ่านไม่ทันแล้วครับ ต้องเข้าทางนี้จริงๆเหรอนี่อะไร ยันเหลืองเครื่องรางสีเหลืองติดอยู่ที่ผนังนะครับมีข้อความอาถรรพ์เขียนด้วยเลือด กันผีหรือเปล่า มีจักรยานด้วยเอ้ยเสียงอะไรอีกแล้ววะ โอเคครับต้องเข้าแหละ เพราะถ้าไม่เข้าก็ไม่มีทางอื่นแล้ว
抱歉，有人在吗？
คุณอยู่ข้างในหรือเปล่ามีใครอยู่ไหมครับ มีปะ เปิดเลยเว้ย ไม่ล็อกด้วย เอ้า
怎么卡住了？
มันเกิดอะไรอย่างขึ้นเดสกา
请问有人在吗？
โทษนะคะ มีใครอยู่ในบ้านไหม โอเค น่าจะมีแหละต้อนรับแบบนี้ <laughs> โอเคผมปรับภาพมาเป็นไฮเหมือนเดิมแล้วนะไม่รู้ว่าจะกระตุกไหมแต่ว่าจะลองเล่นดูนะครับ โอ้กระตุกจริงน่าจะปรับคืนมั้งนะดูทรง แต่ประตูนั้นมันเชื้อเชิญเราก่อนนะเอาไงดีวะ เฮ้ย โหกระตุกจริง กระตุกแบบนี้ผมจะเล่นได้ไหมครับ อะไรอ่ะเปิดแล้วก็ปิดอหย่างอ่ะไม่เข้าใจแล้วจะเปิดตอนแรกทำปื้ออะไรฮะ เข้าไม่ได้แล้วจะเปิดทำปื้ออะไร นี่ สุติบัตรบนโต๊ะมีใบสุติบัตรนะครับที่ออกโดยคลินิกหนึ่งนะมีบันทึกประหลาดแนบมาด้วยนะครับชื่อเด็กก็คือเกาหมิงหยางเพศชายนามสกุลเดิมของแม่ไหล ชื่อพ่อคือเกาติ่งเฉียงเกิดวันที่28เดือน11 2014 10:25 สถานที่เกิดศูนย์ที่แพทย์ ทารกแรกเกิด ชื่อคน โอเค อันนี้ห้องดูห้องพัก นะครับ ขณะนี้เวลา ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเหรอฮะ บ่ายหนึ่งหรือเปล่าทำไมข้างนอกมันยังเย็นๆอยู่เลย นี่อะไรรีโมทเปิดได้โอเค สวัสดีครับ มีอะไรให้ดูบ้าง ทอมแอนเจอรี่มีไหม ไม่น่าจะมีนะครับปิดเถอะ เฮ้ย เลื่อนได้ เอ้ยดูเกมการ์ตูนกันดีกว่ามา เรื่องอะไรอ่ะ ไม่รู้ครับเปลี่ยนช่องดิ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าไม่ดูละไปละเบื่อ ในชีวิตจริงผมก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีเลยนะเอาจริง <laughs> นานๆทีดูครับ ไม่มีอะไรแล้วครับตรงนี้ต้องขึ้นแข้งบนแล้วแหละ น่าจะใช่อย่างนั้นมีอะไรให้สำรวจอีกไหม ไม่มีแล้ว โอเคครับไปแล้วนะ ห้องนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้ ขึ้นบนกัน อุ๊ย เสียง
请问有人在吗？
โทษนะคะมีใครอยู่ในบ้านไหมคะ นี่ถามรอบที่10แล้วนะ มีตุ๊กตาห้องนี้เข้าได้ไหม เข้าได้ครับ แง้ม ห้องอะไรอ่ะห้องนอน มีเตียงเด็กด้วยนะ แล้วก็มีรูปภาพ หมอด็อกเตอร์อะไรป่ะมีภาพเด็ก เด็กวาดนะครับรูปนี้ เป็นภาพวาดด้วยดินสอสีนะครับมีรูปคนเนี่ยจับมือกันแล้วก็ยิ้มกันอยู่ จดหมายถึงเด็กนะครับจดหมายนี้นะฮะจากพ่อที่เขียนถึงลูกชายนะ ที่อาศัยอยู่บนภูเขา ลูกรักเอเจขอโทษทีนะพ่อยุ่ง งานเกินกว่าที่จะไปวันเกิดของลูกได้นะลูกคงผิดหวังมากเลยละสิ ถ้าเป็นไปได้นี่ลูกก็อยากจะเล่นของเล่นหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรองั้นเดี๋ยวเราเลิกงานแล้วเนี่ยไปซื้อของขวัญให้ลูกกัน แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกัน ก็คือจะพาไปซื้อของขวัญแทนอะไรอย่างนี้ แต่ทำไม เดี๋ยวนะที่นอนนี่มัน เรานั่งไม่ได้นะอันนี้มันฟันไม่ใช่เหรอครับทำไมฟันมันเต็มเตียงอย่างเงี้ย ฮะ โอ้ ตู้เสื้อผ้าเปิดได้บ้างไม่ได้ครับโอเค ไปต่อ ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวห้องอะไรอ่ะ What เฮ้ยนี่เปล่า โอ้ยใช่ใช่ไหมชิมชิมเนี่ยชูวามา
先生，
โทษนะคะ
先生。
โทษนะคะ เขาไม่สนใจเหรอ
嗯，不好意思闯进来，
ขอโทษนะคะพอดีว่าขับรถ
我刚刚在山路那边出了意外。
เกิดอุบัติเหตุมาแล้วเอ้า หยุดนะ ได้โปรดไว้ชีวิตภรรยาแล้วก็ผมแล้วก็เอเจด้วยเถอะนะได้โปรด ใจเย็นนะหนุ่มไอ้หนุ่มนี่อะไรวะ อ้อหอ ไม่ชอบหนอนเลยอันนี้คือโคตรแบบอีมากๆเป็นหัวปลาที่มีหนอนติดเต็มไปหมดเลยนะครับทะลักเข้าไปในออกมาจากลูกตาปลา ว่ายอะไรอ่ะแล้วทำไมเขาหันหลังให้หมดเลยวะกับภาพอะไรนะ คือ ใจเย็นนะนาย นี่ เป็นแอปเปิลเน่าที่วางอยู่บนแท่นบูชานะครับพวกมันคงอยู่ที่นี่เป็นเวลานานมากแล้วนะครับในระหว่างที่บูชาอยู่ผู้คนมักถวายแอปเปิลเพื่อขอพรให้เกิดสันติภาพ แต่เทพเจ้าเนี่ยคงไม่พอใจกับแอปเปิลเน่าแน่นอนที่มาบูชา ไม่รบกวนเขาดีกว่านะ โอ้ยส่วนใหญ่เลย ไปก็ได้ ข้างนอกอีก้า
外面好像有路。
ดูเหมือนจะมีถนนอยู่ข้างนอกนะ ใช่หรอ นี่ข้างนอกไม่มีอะไรหรอ ต้องกลับ เข้าห้องเดิมแล้วแหละมันไม่มีอะไรนะ นายเป็นอะไร เฮ้ย อะไรอะหยิบสิ เอเจพาแม่ออกไปซะ ฉันล็อกประตูแล้วเอากุญแจก็ซ่อนอยู่ในถ้วย รางวัลของพ่ออะได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วยเอเจห้ามเปิดประตูเด็ดขาดห้ามเด็ดขาด เหมือนเขาจะเสียสติไปแล้วนะคนเนี้ย บูชาอะไรในนี้เต็มเลยครับ สงสัยต้องไปหากุญแจนะ เพราะว่าห้องมันล็อกอยู่ ถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลนี่ไงถ้วยรางวัลเจอแล้วกุญแจ ไป ตอนแรกทำไมหาไม่เจอวะ นั่นน่ะสิงงนี่คือ โอเคดีเลยกำลังร้อน <sighs> เย็นขึ้นมาหน่อย ไปละ อันนี้แน่นอนประตูที่เขาบอกว่าห้ามเปิด จะมีอะไรข้างในนี้ ดูซิข้างในนี้มีอะไรบ้าง
这房间是？
What the hell ศพเหรอ ไม่ใช่เดี๋ยว นายยังไม่ตายใช่ปะ นายครับ อ๋อ โอ้ยไหวไหมน่ะทำไมขาแดงงั้นน่ะ
阿北，你还好吗？
คุณโอเคหรือเปล่าโอ้ย
那个我，
ฮะ เอ้ยโอ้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 อย่าทำกับหนู หยุดไปเลย เดี๋ยวเสียสติมันเสียสติแล้วไอเนี่ยขังแม่งไว้เลยไม่ต้องเปิดมาละ
怎么办？怎么办？怎么办？
นี่มันอะไรเนี่ยควรทำยังไงดี ไอ้ยมันข้างโอ้โหแล้วแดงเลยขอบจอตอนนี้แม่งเอ๋ยมันจะเข้ามาปะวะ
地上有暗门，
นี่
或许能从这里离开。
อ๋อโอ้โหห้องใต้ดินอีกแล้วแล้ว <laughs> ต้องไปห้องใต้ดินอีกแล้วเหรอครับ โอ้โห เกมที่แล้วก็ห้องใต้ดินเกมนี้ก็ห้องใต้ดินไอ้นั่นเป็นอะไรอ่ะเสียสติไปแล้วหรือเปล่า ดูข้างจัดเลย โอ้โห เดี๋ยวเราข้างล่างนี่อะไรเนี่ย
有手电筒，
นี่มันไฟฉายนี่ ฮะ
看起来能用，太好了。
ยังใช้ได้อยู่เยี่ยมเลยอะ ไฟฉายแบบไหนนี่ อ๋อ อันเล็กกระติ๋วเดียวแต่จะสว่างโคตรดีเลยครับ ข้างล่างนี่เต็มไปด้วยไอ้นี่เต็มไปหมดเลยอะแผ่นแปะอันเนี้ย เออ นี่เอ้า จุดเซฟเกมเหรอ <laughs> แปลกๆแต่ทำไมถึงมีห้องใต้ดินอย่างเงี้ยล่ะ
地下室吧。
นั่นน่ะสิ คำอธิษฐานข้าพเจ้าขอวิงวอนต่อท่านมารดาพระพุทธเจ้าผู้ทรงทราบและเห็นทุกสิ่ง ผู้ทรงมีอันทรงศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ขอบเขต ทรงขยายความคุ้มครองไปยังมนุษยชาติทั้งหมดเลย ข้าพเจ้าผู้รับใช้ของพระองค์ฉันฉีได้ถวายเครื่องบูชาศักดิ์สิทธิ์ด้วยทองคำแด่พระองค์และด้วยใจที่สำนึกผิดของข้า ชำระล้างบาปข้าพเจ้าสารภาพบาป ต่อท่านอย่างใจจริงข้าพเจ้าวิงวอนให้พระองค์คุ้มครองเครือญาติของข้า และขจัดความทุกข์ที่มองไม่เห็นออกไปจากท่ามกลางพวกเรา คืออะไรถวายบูชาแล้วก็ขออวยพรอย่างนี้หรอ ไอ้โถอะไรนั่นนะไม่เอาไม่ยุ่งดีกว่าเอ้ยทำไมไฟฉายมันกระพริบกระพริบวะ คือมองไม่เห็นอะไรเลยครับแง้มไปดูข้างบนก่อนไม่ได้หรอครับ อ๋อมันปิดไว้อยู่ ขึ้นมาทางไหนวะนะ ลานจอดรถ โอเค
这里是车库。
ที่อู่ซ่อมรถ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ ตรงนี้ล่ะ ห้องนี้เข้าได้ปะ โอเค เปิดเอ้ยเดี๋ยวแขนอะไร เฮ้ยเมื่อกี้ขนลุกเลย อะไรอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ก็เอาเหรอ ห้องน้ำแต่แบบ นี่เปิดอะไรวะ อ๋อไฟตรงนู้นนะครับโอเค ตู้เย็นเปิดได้ป่ะไม่ได้ ผสมเป็นเหมือนห้องครัวไปในตัวมีหม้อหุงข้าวตรงนี้โอเค เราขับรถคันนี้หนีไปเลยได้ป่ะ <laughs> เปิดนี้ก่อนครับ เผื่อจะเปิดทางนี่เย่ออกแล้วเว้ย เอ้ย
卡住了！
what มันออกมาแล้วชิป หายแล้ว อย่าบอกว่าผมต้องเล่น แล้วผมต้องเล่นไง มันเห็น เอ้ยมันเห็นได้ไง เอ้ย โอ้โห มันให้เราย่องแต่ย่องไม่ทันไอ้บ้า ออกไป ไปเลยออกไปเลยครับหนีด่วน หนีด่วนไอ้นี่มันข้างปิดเลย ปิดไม่ได้ เฮ้ยข้างบนเขาเป็นอะไรอ่ะโอ้โหทางออกนี่เอาคาซีน เอ้ย ใช่มันต้องเป็นแกนี่แหละ
出口，出口在哪？
ฉันต้องออกจากที่นี่โอ้ เราล้มทำไม เปิด ปิดโอ้ ข้างจัด ไอ้โล้นข้าง
威克，有听到吗？
ได้ยินใช่ไหมเนี่ย มันไม่สนใจเลยไม่ใช่คนแล้วมั้งน่ะ
不见了。威克，有听到吗？
ไอ้ลุงโอ้โห ขับมอเตอร์ไซค์ไปชนตูดมันเลยได้ปะไม่ได้นะ อะไรบ้านหลังนี้วะเนี่ย ไปครับต้องไปแล้วแหละ โอ้โหขอบจอแดงเลยโดนทำร้ายเมื่อกี้ครับ สงสารนางเหมือนกันนะ เข้าป่าอีกแล้วแล้วมืดแล้วไง แล้วคือมืดแล้ว แล้วใครครับนั่นน่ะ ฮัลโหล เอาอีป้า ยังไม่ไปอีกเหรอป้า
你若阁毋来，
โปหานทำไมยังไม่มาอีกนะ
紧带我走，
พาฉันออกจากที่นี่ที
我无想欲蹛踮遮。
ไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วอ่ะ
阿姨，
คุณป้า
阿姨，
คุณป้าหรือเปล่าอะ
对不起，对不起，
โทษทีค่ะทำกลัวหรือเปล่า
吓到你了。
无啦，是我无看著你，
ไม่โทษที
歹势。
ฉันไม่สังเกตว่าเป็นเธออ่ะ
啊，你毋是咧揣人，
เธอก็ตามหาใครสักคนอยู่ใช่ไหม
啊是揣著无？
嗯，
เจอเขายัง
嗯，有是有，
เจอค่ะ
但每次想追上去的时候，他就不见了。
แต่ว่าพอฉันจะถึงเขาเขาก็เดินหายออกไปตลอดเลย
阿姨，阿姨，你没事吧？
คุณป้าโอเคหรือเปล่า
啊，无啦，
ป้าเหม่ออะไร
无啦，我无代志啦。
ไหวไหมเนี่ย
你
คุณ
是不舒服？
ไม่สบายหรือเปล่าคะ
住附近的话，要不要我扶你回家休息？
อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าให้พากลับไปพักผ่อนก่อนไหม
毋免毋免，
ไม่เป็นไรจ้า
我伫踮遮等，
เดี๋ยวฉันรอตรงนี้แหละเดี๋ยวลูกชายฉันก็จะมารับละ
我后生伫欲来啊啦，你紧揣人啦。
เธอน่ะไปตามหาคนของเธอเถอะ
好，那我走了，
โอเคค่ะงั้นดูแลตัวเองดีๆนะคะ
阿姨你保重。
嗯。
โอ้โห ยังจะอยู่นะป้า ป้า เดี๋ยวนี่มันสุสานไม่ใช่เหรอครับโอ้ โอ้โห สุสานเต็มไปหมดเลยตรงนี้ เต็มไปหมดเลยจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดจบคลิปไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับว่าเราจะตามหาลูกสาวได้หรือไม่แล้วไอ้ลุงขับรถแม่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ชอบกดไลค์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night sleep tight ครับ